ไม้ละ100ดูบ้าง โอ้โหไม่หมื่นครับ โคตรเอาครับโคตรเอาครับ10,000 บาทเข้ามาครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว PG slot กันด้วยนะครับวันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับมากับเกมวัวนะครับ Fortune OX ของเรานะครับ มาดูนะครับพี่วัวแดบวันนี้จะ ทำงานหรือไม่นะครับวันนี้ auto พี่วัวก่อนนะครับ10 ไม้นะครับเช็คหน้าเช็คตาก่อนครับไป มาก็ต้อนรับกันเลยครับด้วยตำลึงครับชุดนี้ครับมาแล้วครับ150 บาทเข้ากระเป๋ามาก่อนครับ ไปครับต่อเนื่องกันไป นี่สองแตงมาโอ้คูณ10มาครับผม เข้ามาแล้วครับคูณ10ครับ เข้ามาอีก500ครับผม ต่อครับ นี่ตำลึงมาครับ ไปครับ ต่อเนื่องไปครับ มีทุนแล้วเคาะเลยครับไป โอ้โหส้มคูณ10มาอีกแล้วครับวันนี้คูณ10ออกรัวๆนะครับ อะไรจะขนาดนั้นนะครับ สุดๆครับ ไม่ 1,500 บาทครับผม ไป ไม้ละ100ดูบ้าง โอ้โหไม่หมื่นครับ โคตรเอาครับโคตรเอาครับ10,000 บาทเข้ามาครับ ไม้400เยอะไปครับขอไม้200แล้วกันครับ ดูต่อครับ นี่ในลมฮิตมานิดนึงครับ เริ่มเงียบไปหลายไม้ครับเริ่มเงียบไปหลายไม้ครับ นี่ได้ถุงเงินมา400ได้ถุงเงินมาอีก400อ่ะ ตำลึงมา ตำลึงมาครับชุดนี้ครับเท่าไหร่เอ่ย เด้งมาเท่าไหร่เอ่ยมาดูครับได้มา 4,000 ครับเยี่ยมเยี่ยม นี่มาอีกแล้วครับตำลึงครับ มาอีก 6,000 ครับ โอ้โห มาดีแบบนี้ครับปิดคลิปเลยดีกว่านะครับ ชนะมาตอนนี้ครับ รางวัลรวมที่ 19,655 นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจกันด้วยนะครับ คนที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับ ช่องเฮียปุ๊สาธุ99ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมมันๆจากเฮียเมานะครับ วันนี้นะครับเฮียเมาก็ได้เงินมาเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ